แค่เปิดซองนี่คือกลิ่นแบบกล้วยเลย กล้วยกล้วย กล้วยตะโกนว่ากล้วยอย่างงี้ นี่ชอบชอบน่ารัก <laughs> เหมือนกินกล้วยเลย ก็คือขนมปังไส้กล้วย ใช้ได้นะ แต่มันเหมือนจะมีความแบบ ติดติดเพดานปาก ติดติดกระพุ้งแก้มนิดนึง ไม่แย่นะเคยอยู่ตรงกลางมันจะเป็นเหมือนแบบไส้ครีมกล้วย กลิ่นกล้วยแบบ ใครชอบกลิ่นกล้วยก็ชอบอะค่ะ ใครไม่ชอบกลิ่นกล้วยก็ไม่ชอบ <laughs>